กว่าจะมาเป็น Reentech เจ้าของแบรนด์พื้นคอนกรีตขัดเงา CrystalFloor ที่คนเรียกกันจนติดปาก รู้ไหมครับว่ากว่าแบรนด์คนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการรับรองจากอเมริกาได้เนี่ยเขามีความเป็นมายังไง ในปี สองพันสอง บริษัท Reentech จำกัดได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมีคนไทยถือหุ้นอยู่ทั้งหมด เริ่มต้นธุรกิจโดยการเป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับด้าน Specialist Construction และด้านงานเคมีก่อสร้าง จากนั้นในปี สองพันห้า บริษัท Reentech ก็ได้พัฒนาโซลูชันที่เรียกว่า CrystalFloor ขึ้นมาครับ โดยการบินข้ามทวีปไปเรียนมาจากสมาคมขัดพื้นคอนกรีตแห่งอเมริกาหรือ ซี พี เอ เอ โดยในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญไม่มากนะครับที่จะได้รับการรับรองจากอเมริกาสำหรับลูกค้าหลักของ Reentech เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าในโรงงานอุตสาหกรรมและคลังสินค้าที่มีการใช้พื้นคอนกรีตเป็นส่วนมากครับ ซึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือ CrystalFloor นี่เอง โดยจุดเด่นหลักของ CrystalFloor เนี่ยก็คือเทคนิคการขัดเงาพื้นคอนกรีตที่ก่อให้เกิดความแข็งแรง ทนต่อการขูดขีด ไม่ก่อให้เกิดฝุ่น ที่สำคัญคือง่ายต่อการบำรุงรักษาครับ และด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของ Reentech ที่ให้บริการขัดเงาพื้นคอนกรีตมาแล้วมากกว่า สิบ ล้านตารางเมตร พร้อมด้วยบริการที่มีความเชี่ยวชาญและทันสมัย ทำให้ CrystalFloor ของ Reentech สามารถการันตีคุณภาพผลงานและความคุ้มค่าได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถครอบคลุมตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมได้อย่างทั่วถึงครับ และนี่แหละครับความเป็นมาของ Reentech ผู้เชี่ยวชาญด้านพื้นและคอนกรีตขัดเงาของแท้ยืนหนึ่งเจ้าเดียวในตลาดสำหรับคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะไปพาทำความรู้จักกับบริษัทไหนต่อ รอติดตามกันครับ